สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่เอ AT for Art นะคะ วันนี้แม่เอจะมารีวิวค่ะ การ์ด pop-up นะคะ สี่ แบบนะคะ ซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ รู้สึกว่าจะตกกล่องประมาณ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ค่ะ อ่า เรามาดูนะคะ มี สาม แบบเนาะ แม่เอว่าอันไหนมีแบบที่หนึ่งที่สอง แบบที่หนึ่งจะเป็นคิตตี้แบบนี้ แบบที่สองก็จะเป็นอันนี้ และแบบที่สามก็จะเป็นแมว แบบที่สี่จะเป็นกระต่ายน้อย อย่างนี้นะคะ นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ประมาณนี้เลย เรามาดูแบบที่หนึ่งกันเลยเนาะ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นรูปแมวคิตตี้นะคะ เขาบอกมีสะสมสี่แบบนะ นี่นะ การ์ดแบบอ่ะฮัลโหลคิตตี้เขาเป็นขนมข้าวโพดอบกรอบนะคะ รสคาราเมลนะคะ ตา oden-ya นะคะ น้องๆ ซื้อได้ที่เฉพาะเซเว่นเท่านั้นนะคะ ราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ กล่องละ ยี่สิบห้า เนาะ โอเค เรามาดูกันเลยข้างใน มีอะไรบ้าง เขาบอกเป็น เดี๋ยวก่อนมีชื่อสินค้านะคะ เขาบอกว่าเป็นการ์ดป๊อปอัพคิตตี้นะคะ วิธีการเล่นก็คือใช้สำหรับเขียนข้อความส่งนะคะ โอเค ก็ส่วนประกอบขนมก็จะโดยประมาณก็จะมีข้าวโพด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวหอมมะลิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำตาลคาราเมล สิบห้า เออ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำมันตา น้ำมันปาล์มนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนย สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นมผง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกลือบริโภค แล้วก็เสริมไอโอดีนด้วยนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารนะคะ มีนมนะคะ อาจจะมีถั่วเหลืองและกุ้งนะคะ เด็กคนไหนที่แพ้ก็ระวังนะคะ ว่ามีนมกับกุ้งเนาะ โอเค อ่ะ แม่อย่าเปิดละ โอเค เอ๊ะ เห็นน่ารักดีนะคะ ในเซเว่นเนาะ ก็จะมีอะไร มีอันนี้ อ๋อ ก็จะมีอันนี้นะคะ น้องๆ มีขนมเนาะ แล้วก็นี้เป็นภาพ pop-up นะคะ เปิดขึ้นมา อ๋อ ก็จะเป็น pop-up เป็นรูปกระต่าย กำลังทำขนมเค้กนะคะ ก็น่ารักทีเดียว นี่ประมาณนี้นะคะ นี่คือแบบที่หนึ่งนะคะ น้องๆ เห็นกันหรือเปล่า แบบที่หนึ่งก็น่ารักดีเนาะ ขนม ขนมข้างในเขาเป็นยังไง ลองดูสิ จะเป็นซองเงินๆแบบนี้นะคะ อ๋อ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะน้องๆ สีเหลืองๆกรอบๆนะคะแม่เอจะลองชิมดู อืม กรอบๆอร่อยค่ะ พองๆอยู่ตรงกลางนะคะน้องๆ อืม อร่อยค่ะ หวานๆ หวานๆมันๆนะคะ โอเค นี่คือแบบที่หนึ่งเนาะ เรามาดูแบบที่สองกันเลย แบบที่สอง แบบที่สองก็ รูปร่างหน้าตาเขาจะ เขาก็ เป็น Little Twin Star อะไรนะคะ Little Twin Star เหมือนกันค่ะ ขนมหนึ่งซองก็มี pop-up น่ารักทีเดียวนะคะ อันนี้แบบที่สองนี่ Little Twin Star นะคะ ตรงนี้แบบแรกก็จะเขียนข้อความตรงนี้เนาะ สามารถเขียนข้อความตรงนี้ได้เลย อันนี้แบบที่สอง แบบที่สองดูด้านหลังสิ อ๋อ น่ารักเทียวสิทีเดียวนะคะ อันหน้า โอ้ อันนี้แบบที่หนึ่งแม่เอลืมให้ดูด้านหน้า ด้านหลัง อ๋อ น่ารักนะคะน้องๆ เราไปหาซื้อซองมาใส่ ทำซองใส่ซะนะคะ อ่า ได้แล้วสองแบบ ต่อไปแบบที่สาม ก็เหมือนกันค่ะ มีขนม แบบที่สามก็จะเป็น Hello Kitty มานะคะ นี่ด้านหน้า นี่ด้านหลังเขานะคะ ดูดิ ดูดิ ข้างในเป็นยังไง โอ้ นี่ก็น่ารักค่ะ นี่มีเส้นมาบรรทัดให้เราแบบ แบบให้เราเขียนด้วยเนาะ เป็นเส้นบรรทัดนะคะ น่ารักทีเดียวเนาะเนาะน้องๆ เราไปหาซื้อกันได้นะคะ ยี่สิบห้าบาทเนาะ สำหรับปีใหม่ปีนี้นะคะ หรือว่าใครอยากจะฝึกวาดการ์ตูนนะคะ ก็ลองไปดูได้เนาะ อ่ะ กล่องที่สี่เหมือนกันค่ะ ขนม แล้วก็ข้างในก็จะเป็น อ่า อันนี้เป็นอะไรอะ My Melody อ๋อ อันนี้แบบเขาบอกเขามีสี่แบบนะคะน้องๆ มีสี่แบบ แต่อันนี้ทำไมเหมือนอันแรกก็ไม่รู้ เหมือนกันเลยอันแรก ตายละ โดนเซเว่นหลอก <laughs> นะคะ เดี๋ยวแม่เอจะให้ดูเนาะ ก็ นี่เนาะ ตรงข้างกล่องนะคะ ก็จะเขียนนี้เนาะ เห็นกันหรือเปล่า แบบหนึ่งนะคะ แบบสอง แบบสาม แบบสี่นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะคะน้องๆ เอากล่อง เอากล่องให้ดูแล้วกัน ว่าแม่เอ อันนี้นะ แม่เอซื้อตามแบบก็เลยนะ แต่ทำไมเซเว่นก็ใส่ อันนี้มาให้ก็ไม่รู้ ผิดกล่องมาให้ ผิดกล่องให้มาให้เราหรือเปล่า ผิดข้างในอะ กล่องเขาถูกแล้วนะคะน้องๆ แต่ไอตัวอันเนี้ยเขาอันนี้ไง นี่แบบที่หนึ่งแบบที่สอง แบบที่สามก็จะเป็นหน้าแบบนี้ แบบที่สี่ก็เป็นกระต่าย แบบที่แบบที่หนึ่งความจริงจะต้องเป็นแมวนะคะ เนาะ นี่เป็นภาพป๊อปอัพน่ารักน่ารักนะคะ นี่ เด็กๆก็ลองไปหาซื้อกันได้เนาะนี่แม่เอมารีวิวให้ดูเฉยๆนะว่า ถ้าสนใจก็ลองไปดูนะคะที่ 7-Eleven นะคะ ระวังไปเจอเหมือนแม่เอแน่ๆดูดิข้างในแบบหนึ่งกับแบบสี่เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ นะทั้งๆความจริงข้างหน้าเนี่ยไม่เหมือนกันนะ คนละแบบนะคะหนึ่งสองสามสี่ นะคะลองไปหาซื้อกันได้เนาะเด็กๆค่ะ ก็ สำหรับวันนี้แม่เอก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะเด็กๆ